หลายๆคนก็อาจจะถามนะครับ ว่าผมตัดคลิปไปทำไมเมื่อกี้ ผมตัดคลิปไปเอาตัวช่วยนะครับ นี่ครับในละครับมาสเตอร์คิมมาสเตอร์คิมมาครับ ชื่อคล้ายๆผมเลย แต่ใช้ skill แยกร่างเล็กน้อย แต่ว่าหน้าตาไม่เหมือนผมเลยครับ นั่นครับมาสเตอร์คิมกำลังแล่นมาแล้วครับ แล่นก็คือวิ่งนะครับ โอ้โหต้นไม้ที่ผมตัด
เตือน
มาสเตอร์คิมครับช่วยตัดไม้ให้ผมครับ
เดี๋ยวไป
มาสเตอร์คิมอยู่ไหนครับ
อยู่ใน
มาสเตอร์คิมส่งเสียงหน่อยสิครับ สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยสิครับ
สวัสดีครับ อยู่ใน KIM KIRITO TV
มาสเตอร์คิมนั่งหน่อยสิครับ นั่งหน่อยครับ นั่งครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
โย โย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 
ครับ สวัสดีครับ นี่คือมาสเตอร์คิมครับ
ว้า
มาสเตอร์คิมจะพูดอะไรกับท่านผู้ชมไหมครับ จะพูดอะไรกับท่านผู้ชมไหมครับ
พูดอยู่ เดี๋ยวตัดไม้ก่อนนะ
โอเคครับ มาสเตอร์คิมแกเป็นคนไม่ค่อยปากนะครับ อย่าตีไก่นะครับ มาสเตอร์คิมครับ ผมจะเก็บไปเลี้ยงครับ ว่าแต่มีเมล็ดไหมครับแถวนี้ครับ ไม่ใครได้เมล็ดไหมเนี่ย
ผมนี่
เอาไก่ไก่จ้า เอานี่ไงสองตัวเลยไก่มานี่มานี่ กระตุกนิดหน่อยนะครับ ผมไม่ได้ใช้ซัมซุงบันทึกนะครับ
เอาดอกไม้
ผมลืมบอกไปอันนี้ผมอัปเดตเวอร์ชันนะครับ เป็น 1.0.2 ครับ 1.0.2 ครับ
เอาดอกไม้
อัปเดตเวอร์ชันเล็กน้อยครับ ใช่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 ไก่นี่ไก่ เฮ้ยอย่าปลูกต้นไม้ แถวนี้ดิ ไก่ลงไปดีผมขอสองตัวก็พอละ ที่สามไปไหนก็ไป
เอาหนึ่งที่โต
ลงก็ลง เอาไม้หมดป่านี่เลยครับ มาสเตอร์คิมครับ
ป่าก่อน หนึ่งป่า
ไก่ไก่ลงไป ลงไป อย่าพูดยาก อย่าว่ายาก
เอาคนสิบสี่อันนี้
เอาเท่าไหร่ก็จัดมาเลยครับ คืนนี้จะไม่ไปเผชิญหน้ากับซอมบี้นะครับ ตอนค่ำนี้ผมจะรีบขุดดินเลย มาสเตอร์คิมครับ
หืม
ตัดไม้นะครับ เดี๋ยวผมจะขุดดิน
อันตัดหนึ่ง
ผมจะขุดดินไปหา
เอ้ย
ทรัพยากรข้างล่างนะครับ
สายย่อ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 ย่
โห ลืมทำอันนี้ครับ จะวางกล่องคราฟที่ไหนวะเนี่ย
แล้ว เอาไปก่อน
วางกล่องครับตรงนี้ครับปึ๊บ ส่วนวิธีการทำ pickaxe นะครับครับอันนี้กับอันนี้มา
ที่มือแล้วลูก
ก็บึ๊บมามือก็ลงมาเลยครับมันมีตัวคิมครับ
เดี๋ยวใส่
อยู่ใต้ดินครับอยู่ใต้ดินลงมาเลยครับ ลงมาก็อย่าลืมปิดนะครับ เดี๋ยวครับไม่ต้องปิดก็ได้ครับผมคิดว่า monster มันไม่น่าจะลงมาหรอก
เอาว่าใหม่
มี monster ตัวไหนที่กล้าลงมาใต้ดินไหมครับมาสเตอร์คิมครับ
บอกนี่ ทำไม
มาสเตอร์คิมครับนั่นกล่อง craft อยู่ทางนี้ครับ
มองไม่เห็นอย่ามาแบบนี้
กล่ อง craft อยู่ข้างล่างครับแล้วก็ช่วยผมขุดหินด้วยนะครับ
โอ้เอาเขี้ยว เอาเขี้ยว เอาเขี้ยว มีไม้เยอะไม่ได้
อาจจะมองยากนิดนึงนะครับก็พยายามกันมองหน่อยนะครับ ผมขอหินทำทอสก่อนมีหินไหมครับมาสเตอร์คิมครับ
บอกไม่จะบอก ไม่หลับ
ผมขอหินหน่อยครับ ผมขอหินหน่อยครับ
นี่หรือเปล่า
หินครับไม่ใช่หินครับ หินหน่อยครับส่งหินมาให้ผมหน่อยครับ แล้วคุณจะขุดลงไปข้างล่างเพื่ออะไรครับ หินมันยังมีค่ามาก ส่งมายังเนี่ย
วาง
เอาวางเอาก็ได้ครับ ห่วยขี้ข้านขุดแล้วนะครับ เฮ้ยอย่าพึ่ง อย่าพึ่งครับอ้าว ไม่หินผมมีเท่าไหร่ปะเดี๋ยวนี้ยังไม่ถึง8หรอ เอามี6เอง เดี๋ยวผมขอขุดต่ออีกนิดมาสเตอร์คิมเหยียบไปก่อนนะครับมาดูดหินกับผมครับ6 7 8นี่ทำไมขุดนานได้ยังวะ8
เก้าเก้าต้นงูข้างล่างนี่ นั่นไง
นี่ครับ เราจะมาเล่นแบบขี้ขาขี้ขากันนะครับปึ๊บปึ๊บ จึ๊บมาไป นี่เขาเรียกว่าวิธีการใช้ไม้ย่างไม้นะครับ
บอ
แล้วมันก็จะได้ฐานนะครับ ตอนนี้มันจะได้ปะเนี่ย แล้วก็เราเอาฐานนี้มาทำท้อได้นะครับ
ตัวไหน
ผมรู้สึกผมได้ยินเสียงพี่บีครับ ว่าแต่พี่บีมันจะตกลงมาไหมเนี่ย
ตุ่ม
สตีฟครับ ถ้ามีพี่บีตกลงมาเนี่ยช่วยหน่อยนะครับ เข้าใจไหมครับมาสเตอร์คิม
ค่ะ
แล้วผมจะขุดมาทางนี้คุณขุดไปทางโน้นนะ จะได้หินเยอะอยู่นะ
เอาดินไปเพื่ออะไร
เอาดินไปกินครับ
เอาดินไปกินนี้
โอ้แหลกแหลกแหลกเล็กน้อย
โอ้
กระตุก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 
รถตุ๊กตุ๊กกระตุกวิ่งไปวิ่งมาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาปิ๊บปิ๊บปิ๊บ ทำไมมันไม่กว้าง
ก็ทำให้มันกว้างสิครับมาสเตอร์คิมครับ มาสเตอร์คิมไม่ต้องขุดตรงนี้ก็ได้ครับ
อันนี้คือประตูลับอันนี้คือประตู
ไม่ต้องขุดตรงนี้ก็ได้ครับ ขุดข้างหลังก็ได้ครับ
ลับ
แล้วแต่ครับ
เอาไว้ที่เก็บของไง
มี monster อะไรอยู่ข้างบนไหม
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาปิ๊บปิ๊บปิ๊บ
อาจจะทำตรงนี้ไว้
ขุดหมดเลย เพื่อความสบาย
เฮ้ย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 เกินไปแล้วเว้ย
ว้าว วัวขาวมาแล้ว
เดี๋ยวครับไม่ต้องขุดตรงนี้ครับส่วนเตาเผานี่เดี๋ยวผมจะย้ายเองนะครับ
ต้นไม้
เตาเผาเดี๋ยวย้ายเอง โอ้มาเยอะ
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเล่นไหนครับ กับคีโตทีวี
พูดซะอลังการเชียว ไม่มีคนฟังแกไหมยะเฮ้ยอย่าขุดบล็อกที่ผมต่ออุ้ย เดี๋ยวเอา pickaxe ฟาดหัวเลย
เดี๋ยวว่าฟังนะ
อย่าเล่นแรงสิครับผมไม่ชอบความรุนแรงครับผมตีใครไม่เป็นครับ
เอา มันต้องเป็นแบบนี้ วัวขาว
เฮ้ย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 มูบัวขาวแล้วผมด่าขาวเลยครับ อย่ามาบัวขาวแถวนี้นะครับผมไม่ชอบ เดี๋ยวผมต้องทำบันไดขึ้นไปก่อน
ย่อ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  สายย่อ
จะอ้าว
ย่อ
กระตุกเว้ย ปึ๊บ ปึ๊บนี่หน่อย
เอาคน14อันดีกว่าดิ
ตรงนี้ไม่ต้องวางก็ได้ครับ
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาปิ๊บปิ๊บปิ๊บ
ดินเป็นสิ่งที่หายาก
ผมได้ครบ4 ที
ใครตีวะ ต้องขึ้นไปนะ อย่ามาระเบิดแถวนี้ อู้เป็นรู
นี่ดินอยู่หรอเขา
แมนยูแต่ว่าข่อยนี่บ่มีอะไรเลย เดี๋ยวปิด
เดี๋ยวไปด้วย
ผมขออุดตรงนี้ก่อนครับ อุดเพื่อความปลอดภัยของเราครับมาสเตอร์คิมเอาตัวรอดได้ครับไม่ต้องห่วงครับ แกเล่นไหมครับมา80สมัยแล้วครับ
แต่เล่นไม่เป็นจริง กูจะให้เล่นไหมคะเล่นอะไร อะไรกูไม่เล่นอย่างอื่นด้วย
ส่วนมาสเตอร์คิมนะครับใครอยากเห็นหน้าตาพิมพ์ตามผมเลยนะครับ Facebook นะครับ Facebook ชื่อ สิงโตอาคิโตะนะครับเป็นภาษาไทยนะครับ สิงโตอาคิโตะครับใครอยากเห็นหน้าของคิมมาสเตอร์คิมนะครับ พิมพ์ใน Facebook ว่า สิงโตอาคิโตะนะครับคุณจะเจออย่างเร็วเลย ว่าแต่แถบดอกนี่มันครับไงวะ
น้ำบกก่อนเลย
อ้าวแถบดอข้ามไงวะ ดูดิดูดิ
มันคือประกาศเลย
นี่ไงแถบดอ โอ้เห็นตั้งนานแล้ว
เรียกตัวครับมาช่วยกดเลย
ขุดไปเลยครับเอาตามที่คุณสบายใจ
มาช่วย
ได้โปรดอย่าขึ้นไปนะครับผมแนะนำขึ้นไปมันเถื่อนมาก ไม่ครับขุดมาทางนี้ครับขุดมาทางนี้ครับขุดไปทางผมเดินนี่ครับ
น้ำ
นั่นครับขุดข้างหน้าขุดข้างขุดไปเลยครับขุดไปเลยครับ
อย่าบัวขาว
มันไม่ใช่สร้างสรรค์นะครับ
ตัวขา
เอื้อโอ้กระตุก
กระตุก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  วิ่งไปวิ่งมา
ดอกครับถอนหน่อยครับ มาสเตอร์คิมครับ มาทอสครับ
เดี๋ยวแป๊บ ขุดหินก่อน ได้หิน มีหิน
เข้าตัวแล้วไม่ต้องห่วง
ท้อเอามาจากไหนวะ ท้อย่อเอามาจากอะไรมาสเตอร์ คุย
กดไปดีๆสิครับ อย่าไปสนใจนะครับถ้ามองไม่เห็นบล็อกก็คือมัน แหลกนิดน้อยมันเป็นบั๊กด้วย มันเช้ายังวะ เช้าแล้วครับ เช้าแล้วเราจะไปขึ้นถ่ายรูปคู่กันครับเฉย อย่าตีสิครับ ผมไม่ชอบความรุนแรงครับผมบอกแล้ว บอกแล้วไม่ชอบความรุนแรงบอกแล้วไม่ชอบความรุนแรง บอกแล้วว่าบอชอบความรุนแรง ดีครับโอ้มาสเตอร์คิมโหดกว่าผมอีกครับได้เลเวลเท่าไหร่ครับมาสเตอร์คิมครับ
เดี๋ยวสูง
เลเวลเกือบหนึ่งครับแต่ผมไม่ได้สักเลเวลเลยครับนี่ครับผลดีของมาสเตอร์คิมครับ ว่าแต่ใครเอาอะไรมาปลูกวะเนี่ย ขุดออก โอ้
มีเดียว
มาสเตอร์คิมครับขึ้นมาครับเราจะปิดคลิปแล้วครับ
ปิดคลิปทำไม
ส่งมาครับขึ้นมาครับขึ้นมาครับ ขึ้นมาครับขึ้นมา
ยังปิดคลิป
ขึ้นมาครับเราจะปิดประตูไว้เดี๋ยวครับมายืนอยู่ตรงนี้ครับ เอาสองมา ที่ถ่ายรูปอ่ะครับ มายืนเลยครับยืนข้างบนเลยครับ มายืนคู่กับผมครับ
หนึ่งสอง
เดี๋ยวไปหนึ่งไปหนึ่ง อย่าตีครับผมไม่ชอบความรุนแรง เดี๋ยว ว่าแต่อันนี้หน้ามันเปิดนี่วะ เราจะปิดคลิปก่อนอื่นเราต้องทำสิ่งที่มันสำคัญก่อน อันนี้มันคือ
นะโมตัสสะอะวะโต อันโต
อ้าว มาสเตอร์คิมครับเขาเปิดกล้อง ให้เห็นตัวเราด้วยเขาทำยังไงครับ
ไม่เป็น
โอ้โห ใช่ไหมเนี่ยนี่คืออะไร นี่ใช่ไหมเนี่ยเออใช่ใช่ เออ เฮ้ยอย่ามาขังผมสิครับมาสเตอร์คิมครับขุดออกเลยครับอย่าให้มีน้ำนะครับ ขุดออกขุดออก ขุดออกครับผมอยากออกแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวออกไปก่อน เฮ้ย มองหาอะไร
เดี๋ยวตรงไหนสวยวะ มาสเตอร์คิมครับมายืนอยู่ตรงนี้ก่อนครับ
เดี๋ยวแป๊บ
เอา มาแล้วครับ
แป๊บ
มาครับมาถ่ายรูปคู่กัน ใช้มือเปล่าด้วย เฮ้ยสิงโตเว้ย มาอยู่เฉยๆหนึ่งเฮ้ยอย่ามาอย่ามาใกล้ เฮ้ยอย่าไปข้างๆดิ เอออย่างนี้แหละโอ้โหล่วงละเมิดทางเพศอยู่เฉยๆนะครับ นี่ครับสำหรับคลิปนี้ใน EP แรกนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แคปหน้าจอ แคปไม่ได้ เออได้ละ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับชัยโยชัยโยมาสเตอร์คิมครับ